สวัสดีครับวันนี้อยู่เองสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เองกับตันนะครับใน จะได้ชื่อว่า One Punch Man the Strongest นั่นเอง เดี๋ยวนี้ครับผมเราก็จะมารีวิวเจ้า ตัวที่มีชื่อว่า Tank Top Master นะครับ SSR นะผม ตัวระดับ SSR ซึ่งผมไม่รู้เลยแม้แต่นิดหนึ่งว่า มันจะผ่านไหม แต่ผมเดาเดาสูงเลยว่าไม่ผ่านครับ skill แรกก็คือเฮ้ยเชียนั่นเองนะครับผมเป็น skill ulti นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว skill ที่สอง push push skill ที่สองเนี่ยมันจะมีอัตราขั้นคิดเนี่ยเป็นการที่ว่า อะไรนะ ก็คือ อันนี้ไงต่อยครับผม ซึ่งถ้าเกิดต่อยฉากท่าที่สองไปครับผม มันจะทำให้ เนี่ยมันจะทำให้มัน damage สูงเนี่ยเห็นไหม เนี่ย damage แล้วคือต่อยท่าที่สองไปปั๊บมันมีคน ทั้งหมดเลยครับผม โอเค เข้าใจไหม ก็ อันนี้คือ รหัสสำรองนะครับ รหัส อาชุคาสึคาลิอะไรสักอย่าง ไม่รู้เราเปลี่ยนชื่อดีกว่า เป็นชื่อเป็น โฮมสวีท โฮมครูตี้ ครั้งแรกแก้ชื่อฟรี โคทันนั้นโคทานะ โคตันนั่น ชื่อนี้ไม่มีใครใช้แน่นอนนั่นไง โคทานนั่นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย